เต็ม
อลิซจะเอาอะไรคะ
จะเอาตรงนี้
อันนี้ลูกยังแก่อยู่เดี๋ยวแม่หยิบให้ใหม่ เดี๋ยวตกน้ำ มานี่ มะดัน นี่ เจอแล้ว
วัจัน
นี่คือลูกมะดัน
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะเอาลูกมะดันไปล้างก่อนนะคะ ไป เอาไปล้างก่อน ไปล้างน้ำ ล้างน้ำตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้
ใช่ ล้างน้ำนี้เลย จุ่มจุ่ม มาแม่ช่วย
เจ๊ดูดมเอง
ล้างล้างโอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เปียกเสื้อ โอเค เรียบร้อย มา
ไปเจ็ดกัน
มาเดี๋ยวอลิส เดี๋ยวแม่จะให้อลิสลองกินดูนะ ว่าเป็นยังไงรสชาติ อ่ะ ลอง โอ้ย เป็นยังไง เป็นยังไงอลิส
หวาน
หวานเหรอ ลองอีกที ลองอีกที ทำไมหน้าตาเราดูไม่ค่อยหวานเลยอะ มันหวานจริงๆเหรอ อันนี้คือรสชาติหวานเหรอ ไหนลองอีกที เอาให้ชัวร์ เป็นไง หันหน้ามา หันหน้าหาแม่ ทำไมน้ำตาเริ่มแบบเล็ดๆ อาการเป็นยังไง สุดยอดไหม?